ค่ะ ว่านมหาเฮงนะคะ ใครใช้ก็ปัง ใครใช้ก็เฮงนะคะ กับว่านทิพย์ของเรานะคะ บอกได้เลยค่ะว่า ใครที่ได้ใช้นะคะ รับรองได้เงินเข้าตลอดเวลานะคะ เป็นน้ำนม เห็นไหม เห็นไหม เราสามารถขัดหน้าไปในตัวได้เลยนะคะ ครั้งเดียวคือจบค่ะ สำหรับ คลีนซิ่ง ของเรานะคะ ที่สองนะคะ ก่อนนอนของเรานะคะ เราต้องใช้ตัวพฤกษาทิพย์นะคะอ่ะ เช้าก่อนนอนสูตรเข้มข้นนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าแบบเขาจะช่วยจัดทรงหน้าของเราด้วย เพราะว่าหนูเล็กใช้ไดโวมาก่อนที่หนูเล็กจะใช้พฤกษาเนาะอ่ะหนูเล็กใช้ไดโวก่อนใช้พฤกษานะ หนูเล็กก็จะรู้ว่าเฮ้ยตัวไหนที่ทำให้หน้าเราดีขึ้นนะคะ หมายถึงว่าตัวไหนมันใช้แล้วมันดีอ่ะ เออ มันดียังไงนะ อืม เราก็จะรู้นะคะเว้ย Good Night My Cream นะคะ จะมีหินเป็นส่วนผสมที่สร้างคุณค่าและพลังงานนะคะ ทำให้เรานะคะ อ่า บอกได้เลยค่ะว่าเฮงเฮงปังปังทั้งยามหลับยามตื่นทั้งกลางวันกลางคืนดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่ใช้ สินค้าตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดึงดูดเรื่องราวดีๆนะคะ โปรแกรมจิตเรื่องราวดีๆก่อนนอนกันนะคะ อ่ะ ตึงใช้ทั้งหมดเลย อ่ะ โอเคนะคะ นอนกัน